อ่ะครับ หลังจากที่ผมค้นหาอยู่ ครึ่งวัน นะครับ ผมก็ได้พบสาเหตุ ที่ ที่ ลูกค้าบอกนะครับ หลังจากที่เราไป ชาร์จไฟแบตเตอรี่จนเต็มนะครับ ก็เอามาใช้งาน ได้เพียงสองอาทิตย์ เอ่อแบตก็หมดนะครับ อืม ตอนนี้ผมพบเจอปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาลูกค้าใช้เพียงสตาร์ทมือนะครับ ไม่ได้ใช้สตาร์ทเท้า หลังจากที่ตรวจสอบอุปกรณ์แล้วนะครับ เอ่อมันก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทุกชิ้นเลย <laughs> อ่านี่เป็น หนังสือนะครับ เกี่ยวกับ รายละเอียดอุปกรณ์อะไหล่ของรถ นะครับ สองรุ่นของรุ่นปีศูนย์ห้ากับรุ่นปีสองพันสิบนะครับ ผมได้นำมา เปรียบเทียบอุปกรณ์กันนะครับ เอ่อในส่วนของแผงชาร์จไฟนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้ นะครับ ไม่ผิด เพียงแต่รูป รูปทรงไม่เหมือนกันนะครับ ในตัวของ รุ่นปีสองพันสิบนะครับ ตัวนี้ใช้รหัส เค ดับเบิลยู บี หกศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือใช้กับ ซี แซด ไอ อ่า เวฟร้อยสิบ ไอ ตัวศูนย์แปดได้นะครับ เอ่อต้องขออภัยนะครับ ที่ผมบอกว่า เค วาย แอล นะครับ เค วาย แอล เป็นรหัสของสายไฟนะครับ กับกล่อง ที ซี เอ็ม นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส เค บี เค เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ แผงชาร์จไฟ เอ่อเป็นของรุ่นปี สองพันห้า นะครับ ไฟเลี้ยวบังลมรุ่นปี สองพันห้า นะครับ รวมถึง ชุดสายไฟนะครับ อันนี้เป็นของรุ่นปี สองพันสิบ นะครับ ผมนำมาเปรียบเทียบกันนะครับ มันมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ ปรากฏว่า ก็มีเนี่ย อันนี้ของปี ศูนย์ห้า นะครับ นี่เป็น เค บี เอช เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้ เค วาย แอล ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้ ศูนย์ห้า อันนี้ สองพันสิบ นะครับ จะมีแตกต่างกันตรงปลั๊ก นี้นะครับ เอ่อ ปลั๊ก ปลั๊กแผงชาร์จไฟนะครับ สายไฟของรุ่นปี ศูนย์ห้า นะครับ จะใช้ทั้งหมด เอ่อ หก หก ช่องนะครับ เสียบเต็มทุกช่องนะครับ ส่วนของปี สองพันห้า เนี่ย จะใช้ อ่า ของปี สองพันห้า นะครับ ใช้ทั้งหมด หก ช่อง ส่วนปี สองพันสิบ เนี่ย ใช้เพียง ห้า ช่องนะครับ ซึ่ง สายไฟ เอ่อ ไอเส้น เส้นสีแดงแถบเหลืองเนี่ย ทั้งสองเส้นนี้มันเชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับ เนี่ย คือ จาก จากแบตเตอรี่เข้าแผงชาร์จนะครับ ออกจากแผงชาร์จก็จะมาเข้าฟิวส์ อ่านะครับ เอาใหม่ ออกจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ เข้าฟิวส์เมนก่อน ฟิวส์เมน สิบห้า แอมป์จะเป็นสายสีแดงนะครับ สายสีแดงนะแล้วก็ออกจากเอ่อฟิวส์เมนไปสี แดงแถบเหลืองนะครับ จะเข้าสู่แผ่นชาร์จนะครับ นี่เข้าสู่แผงชาร์จไฟนะครับ แล้วก็จะจ่ายออกจากแผงชาร์จไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่สวิตช์กุญแจนะฮะ ผมได้ทำการเช็คความต่อเนื่องดูแล้ว เอามันต่อเนื่องกันนะครับ ซึ่ง แผงชาร์จไฟสองตัวนี้นะครับ ใช้ทดแทนกันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ ขดลวดเองก็ใหม่นะครับ คาดว่าน่าจะทำมาหมดแล้วล่ะนะครับ แต่ก็ไม่หาย ผล สาเหตุที่เป็นนะครับ นี่เลย ไดสตาร์ทครับ ปัญหาเกิดจากไดสตาร์ทครับ เพราะ ไดสตาร์ท ถ่านของไดสตาร์ทนะครับ มันหมดเกลี้ยงนะครับ จนเหลือ สายทองแดงนะครับ สายทองแดง นี่สองเส้นนี้นะครับ เออมันมันไปแตะกับตัวขดลวด ขดลวดตัวนี้โดยตรงนะครับ เห็นรอยไหมครับ อ่า ซึ่งบางครั้ง ไดสตาร์ทก็หมุนนะครับ บางครั้งก็ไม่หมุน พอไม่หมุนนะครับ ผู้ใช้ก็จะกดสวิตช์สตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็จะทำให้เกิดการช็อตนะครับ ช็อต ช็อต เอ่อ ช็อตหน้าที่นี้ ช็อตของไดสตาร์ทมันก็จะเกิดการโหลดนะครับ คือไดสตาร์ทหมุนได้ช้านะฮะ น่ะนี่ มันก็สตาร์ทไม่ไปนะครับ ไดก็ไม่มีแรงนะครับ โอ้โห ดีนะถอด นะครับ นี่ อ่า ดูนะครับ ตัวสายจะไหม้นะครับ จริงๆสายต้องเป็นทองแดงนะฮะ อืม การ การช็อตของไดสตาร์ทเนี่ย มันจะไม่ทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ แต่จะทำให้แบตหมดนะฮะ เพราะมันไม่ได้ช็อตสายไฟขาเข้ารีเลย์นะครับ มันช็อตที่ตัวไดสตาร์ทนะครับ อืม ผมก็ได้หาจนเจอแล้ว หลังจากที่หาอยู่ครึ่งวันครับ ปวดหัวเหมือนกันนะครับ อาการอย่างนี้ อ่า สรุปนะครับ สำหรับ รถคันนี้ก็ปัญหาเกิดจากถ่านไดสตาร์ทหมดนะครับ แล้วก็เจ้าขดลวด อ่า เจ้าเนี้ย ลวดทองแดงเนี่ยมันไปแตะกับ ชุดขดลวดของถ่านไดโดยตรงนะครับโดยไม่มีถ่านนะครับ มันก็เลยทำให้ไดไม่หมุนเพราะไดไดไม่หมุนนะครับมันก็ ผู้ใช้ก็กดสตาร์ทค้าง ค้างไว้นะครับจนทำให้แบตเตอรี่อ่อนนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็ การใช้งานในระยะทางสั้นจนเกินไปนะครับ ทำให้ ระบบชาร์จไฟเนี่ยมันชาร์จไม่ทันนะฮะ หลังจากที่ผมเช็คแล้ว ทั้งแบตเตอรี่ใหม่และเก่าเอามาลองนะครับ มันก็ ค่าที่ได้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ มันจะชาร์จชาร์จมากหรือชาร์จน้อยเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ การบิดคันเร่งนะครับแต่ การบิดคันเร่งที่ดีบิดประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วไฟชาร์จได้ สี่สิบสาม โวลต์นะครับก็ใช้ได้นะครับ อ่า มีข้อแม้นะครับหลอดไฟหน้าหลอดไฟท้ายหลอดไฟเรือนไมล์ทุกดวงต้องติดนะครับตามตามที่ผู้ผลิตได้ออกแบบมานะครับ ทำให้งงอยู่พักหนึ่งเลยครับต้องพึ่งหนังสือนะครับพึ่งอุปกรณ์ใหม่หลายชิ้นนะครับเพื่อมาเปรียบเทียบกัน พอเปรียบเทียบอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับใช้ทดแทนกันได้ ก็ จุดสงสัยก็เลยเปลี่ยนนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปดูที่ไดสตาร์ท เพราะลูกค้าใช้แต่สตาร์ทมือนะครับสตาร์ทเท้านี่แทบจะไม่เคยเหยียบเลย <laughs> นะครับก็เลยเจอว่าถ่านไดสตาร์ทหมด แล้วก็ทำให้ไดสตาร์ทช็อตนะครับ ก็ ก็คงจะประมาณนี้แหละนะฮะลูกค้ากดกดสวิตช์สตาร์ทจน แบตหมดนะครับคือมันสตาร์ทไม่ติดก็กดแช่อยู่งั้นแหละไดสตาร์ทไม่มีแรงที่จะผลักให้ลูกสูบวิ่งได้นะครับ ก็ ทำให้แบตหมดนะฮะ และ อีก อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราจะตรวจเช็ค ว่าขดลวดไหม้หรือเปล่าก็แค่ หาแบตเตอรี่ที่มีไฟนะครับมาใส่ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ให้มันติดหลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับเราก็ถอด ขั้วแบตเตอรี่นะครับขั้วใดขั้วหนึ่งออกนะครับดูว่ารถดับหรือเปล่านะครับ ถ้ารถไม่ดับแล้วก็ให้สังเกตไฟหน้าไฟไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับไฟมันติดสว่างมากน้อยเพียงใดนะครับถ้าเกิดติดรีๆแดงๆนะครับก็ขดลวดไหม้เหมือนกันนะครับ เอ่อบางทีมันก็ ไม่ถึงกับไหม้แล้วขาดออกจากกันนะครับแค่เป็นรอยไหม้สีดำนะครับอันนี้ก็จะเกิด จะทำให้เกิดปัญหาไฟไม่ชาร์จแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับเวลาเช็คก็จะได้สิบสามโวลต์เหมือนกันนะครับแต่ เอ่อขี่ไปร้อนๆแล้วมันจะไม่ชาร์จนะครับเนื่องจากมัน มันไหม้นะฮะ อันนี้ผมไม่ที่ผมไม่ถอดดูเพราะว่า ปลั๊ก ปลั๊กตัวนี้นะครับ มันเป็นปลั๊กที่ใหม่เอี่ยมนะฮะจะสังเกตได้จาก ความใหม่ของปลั๊กนะฮะถ้าเกิดเป็น อะไหล่เดิมนะครับปลั๊กตรงนี้ต้องมีมีดินติดนะครับอาจจะมีคราบน้ำมันติดนี่ไม่มีเลยนะครับใหม่เอี่ยมนะแล้วก็ เป็นอะไหล่แท้ด้วยนะครับสังเกตได้จาก เอ่อ เนี่ยพักเทปที่ใช้ฟันสายไฟนะครับแล้วก็ตัวสีของสายไฟจะบ่งบอกว่าเป็นอะไหล่แท้หรืออะไหล่เทียมนะครับ ก็ดูออกนะก็ไม่ต้องถอดอะไรนะก็เป็นของใหม่ โอเค สำหรับปัญหานี้ หามาทั้งวัน ถือว่ายากนะครับเนี่ยเพราะมัน มันไม่ได้เป็นอะไรที่ เอาตรวจสอบแล้วเจอเลยนะฮะ เมื่อกี้สตาร์ทมือผมก็ใช้ได้นะครับก็กดสตาร์ทติดได้ แล้วก็แรงไดก็วิ่งดี พอตรวจสอบภายนอกแล้ว มันดีทุกอย่างแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรที่ เสียนะครับ ที่มันชำรุด จนได้ไปนำ อะไหล่ชิ้นใหม่มาทดลองปรากฏว่าผลผลลัพธ์ที่ได้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่าทดแทนกันได้ จะเอาของจะเอาแผงชาร์จของศูนย์ห้าไปใส่ของสองพันสิบก็ได้ จะเอาแผงชาร์จของสองพันสิบไปใส่ศูนย์ห้าก็ได้นะครับยกเว้นกล่องไฟนะครับ กล่องไฟกับสายไฟนะครับจะไม่เหมือนกันนะ มันจะต่างกันตรงที่สายไฟ โชว์หลอดไฟเรือนไมล์บนเครื่องยนต์นะครับจะสลับขั้วกันอยู่นะครับ ถ้า เรามีความละเอียดมากพอนะครับก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับเพียงแค่สลับสายปลั๊กขั้วกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับ เอ่อแล้วก็ตรงนี้ จะไม่เหมือนกันนะ ตัวตรวจจับความเอียงของรถนะครับของปี สองพันสิบ จะถูกถอดออกไปนะครับส่วนของปี ศูนย์ห้า จะมีอยู่นะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับผมก็จะเจอแค่ ขดลวดไหม้ สายไฟขาดนะครับสายไฟช็อตตรงกราวนะครับ แต่ คันนี้อุปกรณ์ใหม่แทบทั้งหมดนะครับ ก็เลยทำให้ปวดหัวนะค้นหายากหน่อย โอเคครับสำหรับ